ชื่องานว่า Web TV Asia Award ครับ ก็เป็นงานเหมือนงานประกาศรางวัล แล้วก็มีศิลปินจากหลาย ๆ ที่มา จะมี พี่โกะครับที่ I have a pen <laughs> เขาก็มาด้วยวันนี้ครับผม
อย่างเราก็เองก็ from Thailand เลย
ไปร่วมงาน
ใช่ครับ เราก็มีโอกาสได้เป็นศิลปินไทย เราไปรับเชิญนะที่มีโอกาสได้ไป แล้วก็ สิ่งที่เก่งได้ไปโชว์ก็จะเป็น King Tribute ก็คือเป็นโชว์อะไร รำลึกถึงในหลวง สำหรับเรามันเป็นอะไรที่พิเศษ เราเคยดู award ของต่างชาติใช่ไหมแกรมมี่ Award มันจะมี tribute ศิลปินดังๆอ่ะแล้วคราวนี้เป็นการ tribute สำหรับพระมหากษัตริย์ของเรา เราก็รู้สึกดีใจที่เรามีโอกาสได้ เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ที่ได้ทำตรงนี้แล้วรู้สึกดีใจบรรยากาศ
ทำไมเราถึงได้ไปอะคะอันนี้เป็นการคัดเลือกจากตรงไหนอะไรยังไง
ทีมงานเขาติดต่อเข้ามาครับเขาบอกว่าเรามีความไทยแหละ แต่ตอนแรกติดต่อไว้เป็นไปโชว์ แต่ด้วยเกิดสถานการณ์แล้วก็มีการเขามีโอกาสได้เห็นคลิปที่เราไปขับเสภาเขาเลยบอกว่าอยากได้โชว์วัฒนธรรมด้วย แล้วก็ได้เห็นถึง ความอาลัยที่เกิดขึ้นด้วย แต่เราก็เตรียมวิธีการไปเพราะว่าเสภามันมีเรื่องเขาเรียกว่าขีดจำกัดของเรื่องภาษา แล้วก็ทำเรื่องซับไตเติลเอาไปให้เขา
ค่ะจริงๆตอนนั้นเราคาดหวังไหมคะพี่เก่งเฮ้ยเราจะได้โชว์ขนาดนี้เราแอบคาดหวังไว้ไหมคะ
ว่าอะไรครับ
ว่าเราจะได้มีโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่คิดว่าจะ ได้ไปขนาดนี้ครับรู้ พอได้ข่าวพอติดต่อมาก็รับเลยจริงๆตอนแรกคิวไม่ได้ด้วย แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาจนมันได้ในที่สุดครับผม
พอจบโชว์แล้วบรรยากาศคนที่นู่นเป็นไงบ้างคะ
เห็น
ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราเห็นชาวต่างชาติเขาส่งสายตาหรือว่าส่งรอยยิ้มในเชิงบวกให้กำลังใจเขารู้ว่าเราสูญเสียอะไรไป แล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ในงานนั้นน่ะมันเขาจะเป็นกระบอกเสียงต่อๆไปอีกว่า ประเทศไทยได้สูญเสียบุคคลสำคัญไป
เห็นว่าตอนเดินพรมแดงก็ค่อนข้างได้รับความสนใจด้วย
ครับผม
เล่าให้ฟังบรรยากาศหน่อย
ตอนเดินพรมแดง จริงๆเราก็ใส่ชุดเหมือนที่เห็นนะครับชุดสีขาวที่ถูกแชร์ออกไปจะเป็นชุดของนักศึกษาจากม.รังสิตครับโดยส่วนตัวเราเวลามีโอกาสได้เดินพรมอะไรแบบนี้หรือว่าได้ไปต่างประเทศจะเลือกใช้งานของนักศึกษาเพราะมีความรู้สึกว่าเราได้ต่อยอดของเด็กไทยแล้วเวลาเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเขาถามเราก็จะบอกว่าเป็นฝีมือของเด็กไทยนะเขารู้สึกดีรู้สึกตกใจ Amazing แล้วเราก็บอกไอเดียต่างๆมันไม่ใช่แค่ชุดกะโหลกกะลามันไม่ใช่แค่ชุดกะโหลกกะลานะมันผ่านกระบวนการคิดกระบวนการสร้างสรรค์และต่างชาติเขารู้สึกว่ามัน Amazing อ่ะแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นแฟชั่นอยู่ในนั้น และอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรากะจะไปฟรีนั่นแหละใช่ไหมครับเพราะว่าเราไปในสื่อที่ตรงนั้นเป็นสื่อต่างชาติถูกไหมครับ เราไปเขาก็อาจจะไม่รู้จักเก่งทัชยะก็ได้แต่เราไปตรงนั้นทำยังไงก็ได้ให้ได้พื้นที่สื่อที่สุดให้มาจอดแล้วก็อยากจะรู้จักประเทศไทยอ่ะเราก็ต้องทำตรงนั้นให้ดีที่สุดแบบนี้ครับก็เป็นการวางแผนของเก่งไว้อยู่แล้วแล้วก็พอเขาเห็นจากการเดินพรมแล้วก็เข้าไปดูข้างในแล้วก็ได้เห็นถึงการที่เราขับเสภาแล้วก็ โชว์ที่อะไรกับในหลวงครับผม
สื่อยังไงบ้างคะ
ชุดอะแบบ
ชุดมันเป็นไอเดียของเขาบอกว่าเป็น future and home ครับเป็นเหมือนอนาคตพิธีกรเขาถามเหมือนกันเกก็บอกว่าเป็นชุดเกี่ยวกับอนาคตครับผมแล้วเขาก็ถามเขาก็บอกว่างั้นแสดงว่าต่อไปในอนาคตทุกคนจะใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหมพวกเราต้องใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหมเกบอกว่า ก็อาจจะใช่นะไม่แน่เราไปสู่อนาคตด้วยกันนี่โรเนี่ย
เห็นว่าตอนแรกคิวเก่งไม่คิวสัมภาษณ์แต่ด้วยความโดดเด่นของเราเขาก็เลยแบบเรียก
ได้ ตอนแรกคิวของเราคือเขาบอกว่าเดินไปปุ๊บด้านซ้ายไม่ต้องแวะนะไปปุ๊บแล้วไปเซ็นเลยพอผมเดินไปปุ๊บแล้วก็ชื่อผมตกเลยตอนแรกพิธีกรก็พูดว่าเก่งทัชยะเพราะว่าตอนแรกพอเดินผ่านปุ๊บผู้บริหารก็ถ่ายรูปกับเราแล้วพอเดี๋ยวเขาผ่านไปเขารู้สึกว่า
ค่ะ
เจอชุด Amazing อะไรแบบนี้ครับแล้วก็พิธีกรเขาก็ เชิญเราขึ้นเวทีสัมภาษณ์ครับผมจริงๆไม่มีคิวแล้วเขาก็รู้สึกสนใจแล้วเราก็อธิบายไปว่ามาจาก thailand ก็แบบศิลปินไทยครับ
ในการไปต่างประเทศแต่ละครั้งนะคะเราได้เผยแพร่ความเป็นไทยพี่เก่ง
รู้สึกดีใจครับรู้สึกเป็นเหมือนหน้าที่ครับของเราที่ เราต้องทำแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียนมาและเราได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นจริงๆครับ
หลังจากนี้ล่ะครับจะมีแบบโอกาสได้ไปโชว์อะไรที่ไหนอีกบ้างไหมฮะ
จะมี ไป
มีเดือนหน้าไปจีนครับ
ไปงานอะไรคะ
ผมจำชื่อรายการไม่ได้เป็นเหมือนรายการของที่นั่นแต่เขาบอกว่ายอดชมเขาหนึ่งครั้งนะ3 ล้าน300 ล้าน300 ล้านวิว
เออ
ประเทศเราคือ60 ล้านคนใช่ไหม
ค่ะ
ที่นู่นคือดูแป๊บเดียว300 ล้านคือเขาบอกว่า หนึ่งประเทศเราเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งรัฐของเขาเองสำหรับเราเนี่ยตื่นเต้นมากแล้วก็ ตอนนี้กำลังเตรียมโชว์แล้วเตรียมเสื้อผ้าว่าทำยังไงให้มันคือมันเป็นรายการอ่ะดังนั้นมันต้อง เยอะในแบบที่พอควรแต่ก็ต้อง ทำให้รู้สึกว่า attract ทีเดียวตั้งแต่แวบแรกที่เห็นเลยฮะ
จะเตรียมโชว์ความเป็นไทย
เตรียมอะไรไปโชว์อะคะ
เขาให้เตรียมไปทั้งหมด2เพลงครับเราเตรียมเพลงที่ให้แรงบันดาลใจไป1เพลงแล้วก็เป็นเพลงซิงเกิลเรา1เพลงก็คือไปในฐานะของ Pop Culture ก็คือไปโปรโมทพวกเพลงป๊อปของเราแต่เราก็ คือตอนนี้มันมีเวลาอยู่นิดเดียวแหละถ้าเป็นไปได้ก็จะลองแปลเพลงของเราเนี่ยเป็นภาษาจีนครับผมก็อยากจะลองแปลดู
อันนี้ คือทางรายการติดต่อเรามาโดยตรงเองเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับผมทางรายการติดต่อมาเองเขามีตัวกลางของเขา เป็นเหมือนหน่วยงานที่ผมก็ไม่รู้นะเป็น organize ที่ไทยอ่ะแล้วเขาก็ติดต่อมาว่า จะให้ไปรายการนี้แบบนี้ครับ
ตอนนี้คือเรียกว่าได้ตลาดต่างประเทศเยอะขึ้นไหมคะ
ให้ตลาดต่างประเทศเยอะขึ้นครับ แต่คำว่าตลาดต่างประเทศมันก็เหมือนตลาดบ้านเราเนาะคือตลาดมันก็กว้างแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจาะแบบไหนสำหรับเราเราอยากไป festival มากๆเลยแต่ตอนนี้คือไปมันก็เป็นงานเหมือนกึ่งอีเวนต์หรือว่า award นะครับแต่เราอยากไป festival ซึ่งตอนนี้ก็จริงๆมีญี่ปุ่นแต่เป็นประมาณปีหน้าครับผมก็อาจจะได้ชิมลางกัน
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ครับผม
โอเค